คุณค่าและความผาสุกสูงสุดของชีวิตอาจารย์หมอเขียวดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนได้ให้ธรรมะเป็นกำลังใจกำลังปัญญากับผู้ป่วยในช่วงภาวะวิกฤตนะทำให้ผู้ป่วยที่มีศรัทธาและมีปัญญาเข้าใจได้ มีกำลังใจ มีกำลังปัญญาในการสร้างความกล้ากล้าอาถรรพ์ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส สุขสบายใจสงบใจไร้กังวล ในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไปเป็นลำดับ ส่งผลให้มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น ทำให้ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพสามารถทำหน้าที่ได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งมีเนื้อหาสาระดังนี้ เจริญธรรมนะ ทำใจให้ดีนะ นี่เสียงอาจารย์หมอเขียวนะ ตั้งใจฟังนะ ทำใจให้ดี ทำใจให้สงบนะ จริงๆแล้วโดยภาพรวม สารต่างๆที่ทางโรงพยาบาลให้นั้น เป็นสารเป็นธาตุที่ดี เป็นประโยชน์ต่อชีวิต สิ่งที่เราต้องช่วยกันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการทำใจ ทำใจให้ดี ทำใจให้ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว แกล้วกล้าอาจหาญ ที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ นั่นแหละ จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ถ้าเราไม่กลัว ไม่กังวลไม่หวั่นไหว พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจก็จะต้องเข้มแข็ง ต้องไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหว มีความยินดีพอใจสุขใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ดั่งใจเรา เราต้องยินดีพอใจ สุขใจให้ได้ อย่างน้อยเราก็จะมีความสุขให้ทำใจว่าหนึ่ง ถ้ามีสภาพดีๆเกื้อหนุน เราก็มีความสุข เป็นกุศลเป็นวิบากดีให้เราได้อาศัย สอง ถ้ามีสภาพที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา เราก็มีความสุขที่ได้ชดใช้วิบากร้าย ร้ายก็หมดไป ดีก็จะเพิ่มขึ้น ให้เรามีความสุขอย่างนี้ อย่างน้อยให้เรามีสติปัญญาอย่างนี้ ใจเราก็จะเป็นสุขให้ตั้งจิตอยู่ในความดี เรามีชีวิตอยู่ เราก็จะทำดีต่อไป แม้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอะไรอย่างไรของชีวิตเรา ยังไงเราก็ตั้งจิตอยู่ในความดี ตั้งจิตที่จะไปทำความดีต่อไป แล้วชีวิตเราก็จะผาสุกต้องฝึกยินดี สุขใจเมื่อไม่ได้ดั่งใจให้ได้ ถ้าเราฝึกยินดี สุขใจเมื่อไม่ได้ดั่งใจได้ นั่นแหละ จะเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา ตั้งใจฝึกฝนให้ดีๆ ยินดี สุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจให้ได้ ชีวิตเราก็จะเป็นสุขนะ ไม่ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจแบบไหนก็ตาม ต้องยินดี สุขใจให้ได้ อย่างน้อย เราก็ได้ชดใช้วิบากร้าย ร้ายก็จะได้หมดไป ดีก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก ทำอันนี้แหละเป็นอย่างน้อย และยิ่งถ้าเรารู้ว่า แม้สุขสมใจ สุขที่ได้ดั่งใจ ก็ไม่ใช่สุขแท้ แต่เป็นสุขลิกะ โลกียสุข คือสุขลวง สุขหลอก สุขปลอม สุขน้อย เกิดแป๊บเดียวหมดไป ไม่เที่ยง ไม่มีจริง ทำให้เกิดทุกข์ที่ไม่ได้สมใจ เกิดทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจ เกิดทุกข์กาย และทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องตลอดกาล ไม่ดีไม่งาม ไม่น่าได้ ไม่น่าเป็น ไม่น่ามีที่สุด เราก็เลยตัดไปได้ เราจึงตัดไปได้ เมื่อเรารู้แล้ว เราก็ยินดี ทิ้งสุขสมใจ แล้วเอาสุขที่ไม่ได้สมใจ เอาสุขที่ไม่ได้ดั่งใจแทน ก็จะได้ความสุขตลอดกาล เป็นโลกุตระสุข เป็นสุขพุทธะ ที่ดีที่สุด ที่สุขที่สุด ไม่มีทุกข์โทษภัยใดๆต่อตนเองและผู้อื่น เป็นประโยชน์สุขสูงสุด ต่อตนเองและผู้อื่นสืบเนื่องตลอดกาลนาน เป็นสุขที่ดีงามที่สุด ที่น่าได้ น่าเป็น น่ามีที่สุด ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไป ทำเท่าที่ทำได้ เรื่องไหนทำได้ก็ทำ พยายามสร้างความยินดี พอใจ สุขใจในทุกสถานการณ์ให้ได้ เท่าที่เราจะพึงทำได้ แล้วมันจะเกิดสิ่งดีขึ้นต่อชีวิตเรา เมื่อเราพยายามทำสิ่งที่ดีให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้แล้ว ปล่อยให้แต่ละอย่างเป็นอย่างที่เขาเป็น ใจเราก็จะสบาย ใจที่สุขสบาย ใจที่ยินดี ใจที่เอาประโยชน์ได้นั่นแหละ เป็นใจที่เป็นประโยชน์ที่สุด จงเอาประโยชน์ในทุกสถานการณ์ให้ได้ นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้มากที่สุด และจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีทุกอย่างได้มากที่สุด เอาไปปฏิบัตินะ เท่าที่จะทำได้ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ เจริญธรรม จากเนื้อหาสาระดังกล่าวสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเอง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง และผู้อื่นทุกมิติสืบไป อาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน สี่ตุลาคม หกห้า ณ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ